ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอีกหนึ่งในสายพระเนตรอันยาวไกลของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะ <laughs> จะบอกให้
ฟ้าส่งฟ้าสั่งมาให้พวกเราชาว
สุโขทัย
สุโขทัยลือเลืองนับว่าเป็นเมืองยิ่งใหญ่
แล้วอำเภอล่ะคะ
ศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัย
อ่างเก็บน้ำห้วยไร่เป็นหนึ่งในแปดอ่างเก็บน้ำที่เป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงให้สร้างขึ้นในเขตของอำเภอศรีสัชนาลัยทั้งแปดอ่างทั้งนี้ทรงเล็งเห็นว่าอำเภอศรีสัชนาลัยมีภูเขาเยอะน้ำจากภูเขาจะพุ่งลงลำน้ำยมและพากันบ่าท่วมตัวเมืองสุโขทัยซึ่งอ่างเก็บน้ำทั้งแปดแห่งนี้จะคอยรับกักเก็บซับน้ำไว้ได้
เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานให้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีทั้งหมด แปด โครงการ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรประมาณ สี่พันห้าร้อย ไร่ ได้รับประโยชน์ประมาณ ห้าร้อย ครัวเรือน
เป็นความภาคภูมิใจที่สำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานได้สนองแนวพระราชดำรินี้
ภาคภูมิใจเอางานพระดำริของในหลวงไปทำให้เกิดประโยชน์กับชาวอำเภอศรีสัชนาลัยยิ่งไปกว่านั้นก็จะอีกเรื่องสำนักเครื่องกลเป็นเขี้ยวเล็บของกรมชลประทานตอบสนองภารกิจของกรมทำอ่างห้วยไร่ได้สำเร็จ
อีกไม่กี่วันข้างหน้าอ่างเก็บน้ำห้วยไร่ก็จะแล้วเสร็จพื้นที่ทำการเกษตรไม่ต่ำกว่า สี่พัน ไร่จะได้รับประโยชน์
ตามนโยบายของปสกกให้สำนักเครื่องจักรกลดำเนินการอ่านพระราชดำริทุกพื้นที่ห้ามปฏิเสธ
นี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นณแผ่นดิน
สุโขทัย
สุโขทัย
สรุปว่าอ่างเก็บน้ำห้วยไร่เป็นอีกของดีที่ช่วยคนสุโขทัยได้ขอรับ
ต้นตระกูลประเทศไทยคือจังหวัด
สุโขทัยสุขหัวใจเมื่อได้มาเยือน มาแล้วช่างมากมีเพื่อนได้มาเยือนเมืองสุโขทัย โอ้บ้านเมืองนี้เคยเป็นธานีอันยิ่งใหญ่เมืองหลวงแรกของไทยเคยยิ่งใหญ่เมื่อครั้งก่อนมา ข่าวดีๆกับพี่คำรณดีใจกับพี่น้องประชาชนที่ในหลวงทรงห่วงใยพวกท่านอ่างเก็บน้ำห้วยไร่ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะ <laughs> จะบอกให้ สุโขทัยสุขหัวใจเมื่อได้มาเยือน มาแล้วช่างมากมีเพื่อนได้มาเยือนเมือง